ช่วง Beauty Tip by Walda
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Trip by Walda นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นสิ่งแปลกใหม่เพื่อเพิ่มลูกเล่นสปาของคุณนะคะ จะเป็นในส่วนของ bath bomb ลูกนี้นะคะ คุณสมบัติของมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ เป็นการเพิ่มลูกเล่นในส่วนของสปาบำรุงผิวนะคะ ที่ในส่วนของตรงนี้ค่ะกรดนะคะ จะทำปฏิกิริยากับด่างเกิดเป็นในส่วนของฟองตรงนี้ขึ้นมานะคะทำให้คุณมีความสุขกับการแช่ตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเมื่อกี้นะคะที่เราได้เห็นปฏิกิริยาของมันไปแล้วนะคะสำหรับในส่วนของตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมหลักกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มที่นี่เลยค่ะ1ถ้วยตวงเบกกิ้งโซดานะคะเบกกิ้งโซดาเนี่ยมีฤทธิ์ในการเป็นด่างนะคะ และถัดมาค่ะจะเป็น1/2ถ้วยตวงนะคะ citric acid นะคะมีฤทธิ์เป็นกรด 2 ตัวนี้เมื่อทำปฏิกิริยากันนะคะ จะเกิดก๊าซขึ้นมาอย่างเมื่อกี้นะคะ และถัดมาค่ะจะเป็นเศษ1/2นะคะ แป้งข้าวเจ้าหรือในส่วนของตรงนี้ค่ะ คุณจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ยึดให้มันติดกันนะคะ ถัดมาที่อีกหนึ่งส่วนผสมค่ะ จะเป็นในส่วนของ ดีเกลือนะคะ หรือที่เราเรียกกันอีกชื่อว่า Epsom Salt นะคะ ดีเกลือเนี่ยจะมี 2 ชนิดนะคะ ก็คือดีเกลือไทยแล้วก็ดีเกลือฝรั่งสำหรับในส่วนของดีเกลือไทยเรานิยมทำในส่วนของน้ำพวกทำเต้าหู้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นดีเกลือฝรั่งนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแมกนีเซียมซัลเฟตนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวที่ช่วยขับสารพิษนะคะ ออกจากผิวหนังของเรานะคะ และในขณะเดียวกันค่ะ ยังเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยถ้าเกิดเราทานเข้าไปนะคะแต่ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ในคนสมัยก่อนนะคะ ดีเกลือเนี่ยเขาเอามาเป็นส่วนผสมของการรักษาสิวนะคะ เราก็จะใส่กันเป็น1/4ถ้วยตวงค่ะ และถัดมาค่ะจะเป็น sweet almond oil นะคะ หรือว่าน้ำมันจากเมล็ดอัลมอนด์ค่ะ ที่ตอนนี้จะเลือกเป็นน้ำมันจากเมล็ดอัลมอนด์เพราะว่าจริงๆ คุณจะใช้น้ำมันอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำมันจากเมล็ดอัลมอนด์เนี่ยจะมีความเบานะคะ สามารถซึมเข้าสู่ผิว ชาวต่างชาติหรือแม้แต่คนไทยเองเนี่ยนิยมนำมันนวดตัว เพราะว่ามันจะซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็เบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ นอกจากนี้ค่ะเรายังอาจจะยังมีในส่วนของนี่เลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นในส่วนของน้ำมันหอมระเหยหรือว่า essential oil นะคะสำหรับในส่วนของการทำสปาเนี่ยเรามักจะใช้เป็น essential oil บริสุทธิ์นะคะ ถ้าเราใช้เป็นในส่วนของการสังเคราะห์นี่อาจจะทำให้เกิดการแพ้ทางผิวหนังได้นะคะ และถัดมาตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นแม่พิมพ์ ตรงนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแม่พิมพ์แบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแม่พิมพ์ที่เป็นทำคุกกี้หรือว่าทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่อย่างนี้ก็เป็นรูปคิตตี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ จะใช้เป็นแอลกอฮอล์ท้ายที่สุดนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่านะคะเริ่มจากง่ายๆเลยนะคะจริงๆเนี่ยคุณจะใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยง่ายๆเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปให้หมดเลยนะคะเริ่มจากเบกกิ้งโซดานะคะตามด้วย citric acid นะคะ นี่เลยเทให้เข้ากันนะคะคือเราจะใส่ส่วนผสมแห้งนะคะลงไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องตามด้วย almond oil นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่คนให้เข้ากันแค่นี้เองนะคะ นี่นะคะ ที่จะเลือกใช้แป้งข้าวเจ้าเนี่ยเพราะว่าแป้งข้าวเจ้าเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการยึดติดดีกว่าแป้งอื่นๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยอยากจะใส่สีผสมอาหารนะคะ ก็ใส่ได้เลยอย่างนี้จะใช้เป็นสีเขียวนะคะก็ใส่ลงไป sweet almond oil เนี่ยตรงนี้นะคะเราจะใส่ลงไปนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลย ฉีดลงไปนะคะถ้าจะฉีดทั้งหมด4ครั้ง4ครั้งเนี่ยทั้งหมด3ครั้งย่อยนะคะ1 2 3นี้นะคะแล้วเราก็คนเลย นี่นะคะอันนี้ครั้งที่2แล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ จริงๆเราใช้สายตาเรากะดูก็ได้นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถใส่น้ำมันหอมระเหยตามที่ชอบได้นะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเลือกใช้ในส่วนของเป็นเบอร์กามอตนะคะเบอร์กามอตเนี่ยจะให้ความรู้สึกกลิ่นที่สดชื่นนะคะเอาล่ะคือถ้าจับดูนะคะแล้วมันอาจเป็นก้อนได้อย่างนี้นี่นะคะชูให้กล้องดูก็เริ่มมาใช้ได้แล้วแต่ว่ามันยังนั่นไปหน่อยก็ฉีดอีกสักหน่อยถ้าฉีดเยอะเกินไปเนี่ยอย่างที่บอกความชื้นเนี่ยเป็นอุปสรรคมากเลย นะคะสำหรับการทำในครั้งนี้เพราะว่ามันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาก่อน เอาล่ะจับดูอันนี้น่าจะบีบได้ละนะคะ ก็เริ่มอัดเข้าโมกันเลยดีกว่า ตรงนี้ค่ะจริงๆถ้าคุณอัดเข้าโมกลมตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็จะได้เป็นในส่วนของลูกแบบนี้นะคะ พออัดเสร็จแล้วเนี่ยให้ทิ้งเอาไว้นะคะสักประมาณ1คืนนะคะหรือว่า5นาทีก็เริ่มจะแข็งตัวแล้วแต่ให้ดีเนี่ย1คืนดีกว่านะคะเอาล่ะแต่ตอนนี้จะเอาโมแบบง่ายๆนะคะเพราะว่าเวลาเรามีไม่มากนะคะก็จะเป็นโมเป็นคิตตี้แบบนี้ละกันนะคะก็ง่ายๆอัดเข้าไปเลยนี่นะคะ ต้องใช้แรงอัดนิดนึงนะคะ อัดให้แน่นเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ได้ออกมาอย่างนี้แล้วเป็นไงหน้าตาเป็นคิตตี้นะคะนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะเป็นวิธีการทำแบบง่ายๆเดี๋ยวชูให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้อย่างนี้นะคะ จริงๆเนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยทิ้งเอาไว้ในพิมพ์เลยนะคะถ้าเกิดว่าทิ้งเอาไว้ข้างนอกเงี้ยเดี๋ยวสักพักมันจะบวมขึ้นมาเพราะว่ามันทำปฏิกิริยากับอากาศข้างนอกนะคะเอาล่ะตรงนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอน้ำนิดนึงนะคะลูกที่ใช้พิมพ์ในนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะหย่อนลงไป ก็จะทำปฏิกิริยาแบบนี้เลย นะคะ ลักษณะของมันเนี่ยเหมาะกับหน้าร้อนมากๆเพราะว่าพอใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะให้ความเย็นเพราะว่ามันจะเกิดการทำปฏิกิริยากันนะคะแล้วก็กลิ่นหอมของ Essential Oil เนี่ยก็ช่วยให้เราผ่อนคลายนะคะก็เป็นทริปดีๆหรือว่าเคล็ดลับดีๆนะคะจากวาวด้านะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะคะและสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ Beauty Trip by Walda ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ช่วง G Member
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเยี่ยมบ้านสมาชิก ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ที่พวกเราทีมงานหัวหินเคเบิลทีวีจะพาท่านไปเยี่ยมเยียนใกล้ชิดกับสมาชิกสำหรับสัปดาห์นี้หลายท่านคงคุ้นหูคุ้นตากับลูกค้าสมาชิกท่านนี้ เคยออกรายการ SME ตีแตก อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใครตามพลอยมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะบ้านถั่วเย็นเอาเป็นว่าเราไปข้างในกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่เก๋เจ้าของร้านบ้านถั่วเย็นค่ะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ค่ะไม่ทราบว่าพี่มีแรงบันดาลใจอะไรคะเปิดเป็นร้านบ้านถั่วเย็นค่ะ
ก็เกี่ยวกับบ้านตัวเองนี้นะครับ ก็มีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องเล็กๆสองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยโดยพื้นฐานนะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเนี่ยผมเป็นคนชอบรับประทานถั่วนะครับถั่วทุกชนิดเลยชอบทานมากตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจากประสบการณ์การช่วงที่วัยรุ่นนะครับ ช่วงที่เดินทางเราก็ไปนู่นไปนี่เราก็ได้เห็นว่าเอ๊ะมีคนจีนเขานำถั่วเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่มได้นะครับแล้วก็เอาพื้นฐานความคิดตรงนั้นเนี่ยฮะมาประยุกต์มาค้นหาสูตรมาทดลองทำต่างๆ นานาจนกลายเป็นเครื่องดื่มถั่วเย็นปั่นนะครับ ซึ่งเป็นต้นตำรับเจ้าแรกของประเทศไทย ซึ่งให้บริการอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็บางท่านอาจจะไม่เคยมาก็เชิญชวนนะครับ
ค่ะและไม่ทราบว่า สูตรของบ้านถั่วเย็นเนี่ยค่ะแตกต่างจากสูตรต้นตำรับยังไงคะ
ก็มีความแตกต่างกัน มากมายพอสมควรนะครับก็คือในส่วนของต้นตำรับที่เขาทำกันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของจืดๆมันๆเป็นถั่วเป็นเม็ดซึ่งเป็นโอเคละเป็นความชอบรสชาติของคนจีนเขานะครับแต่ว่าในส่วนที่เราจะมาทำบริการมีคนไทยนี่นะครับนำถั่วต่างๆมาประยุกต์ปรับสูตรต่างๆมาปั่นให้เข้ากันกลายเป็นเครื่องดื่มที่หวานเย็นอร่อยชื่นใจนะครับก็จะมีความแตกต่างกันเยอะนะครับจะเป็นยังไงบ้างอร่อยขนาดไหนต้องขอเชิญชวนมาทดลองพิสูจน์ต้นตำรับที่บ้านถั่วเย็นนะครับ
ค่ะและไม่ทราบว่าพี่เก๋เนี่ยเป็นสมาชิกรายอะไรคะและเพราะอะไรพี่ถึงเลือกเป็นครอบครัวหนึ่งของครอบครัวเคเบิลทีวีของเรา
ครับสำหรับเคเบิลทีวีหัวหินนี้นะครับก็ปัจจุบันนี้ยังเป็นสมาชิกรายเดือนอยู่นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกทราบข่าวว่าคุณเปิดให้เป็นสมาชิกแบบราย3 ปีได้แล้วใช่ไหมครับก็น่าสนใจมากก็จะได้ตัดสินใจนะครับซึ่งสิ่งที่ทำให้เรา บ้านถั่วเย็นเป็นสมาชิกของเคเบิล หัวหินนี้นะครับเพราะว่าการบริการเนี่ยฉับไวรวดเร็วนะครับแล้วก็บริการเป็นกันเองใกล้ชิดนะครับแถมในส่วนของรายการต่างๆนะครับโปรแกรมรายการต่างๆก็ครบถ้วนนะครับมีทั้งส่วนของที่เป็นข่าวสาระบันเทิงต่างๆมากมายนะครับทำให้เราตัดสินใจเป็นสมาชิกของหัวหินเคเบิลทีวีครับ
ค่ะแล้ววันนี้ไม่ทราบว่าพี่เก๋มีอะไรจะแนะนำให้พวกเราสมาชิกเคเบิลทีวีหรือผู้กำลังชมรายการตอนนี้อยู่บ้างคะ
ครับเตรียมไว้ทั้งในส่วนของ เครื่องดื่มนะครับอาหารและก็ของหวานเลยนะครับก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว แน่นอนครับในส่วนเครื่องดื่มเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับเครื่องดื่มถั่วเย็นปั่นนะครับแล้วก็ตัวอื่นเพิ่มเติมซึ่งจะมีสูตรพิเศษต่างๆใช้วัตถุดิบพื้นบ้านพื้นเพจากหัวหินแล้วนี่นะครับมาทำเป็นเมนูที่เรียบง่ายนะครับแต่อร่อยถึงใจสไตล์หัวหินนะครับ
เป็นไงเราไปดูกันนะคะ
ตัวแรกเลยที่อยากจะแนะนำนะครับก็เป็นถั่วเย็นปั่นนะครับซึ่งใครมาแวะเวียนเยี่ยมชมบ้านถั่วเย็นก็อยากจะแนะนำให้ทดลองชิมกันนะครับก็เป็นสูตรต้นตำรับนะครับเลยนะครับตัวต่อไปนะครับที่เห็นนี่คือเป็นชาเขียวญี่ปุ่นนะครับทานกับซอสถั่วแดงชาไทยทานกับซอสถั่วแดงนะครับซึ่งความพิเศษนะครับอยู่ตรงที่ซอสถั่วแดงที่เป็นสูตรพิเศษของที่ร้านที่เรา ทำขึ้นมาเองนะครับแนะนำนะครับตัวแรกเป็นข้าวผัดนะครับอันนี้เราเรียกว่าข้าวผัดถั่วนักเรียนนอก ตัวที่สองนะครับข้าวหมูตุ๋นเขียวหวานผัดแห้งนะครับเสิร์ฟพร้อมกับไข่ต้มหรือไข่เค็มก็ได้อันนี้ก็อร่อยตัวที่3ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่อันนี้เรียกว่าต้มปลาทูหัวหินนะครับเป็นอาหารพื้นเพบ้านหัวหินเราเลยนี่ครับก็จากวัตถุดิบจากหัวหินเรานี่นะครับก็เป็นปลาทูนะครับในหัวหินเลยแล้วก็ ทำมาเป็นต้มยำน้ำใสรสชาติแซ่บนะครับเรียบง่ายแต่อร่อยถึงใจนะครับมีของหวานตบท้ายให้หวานฉ่ำเย็นชื่นใจนะครับช่วงนี้มะม่วงจะออกแล้วนะครับก็ Mango Lover ครับเราเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับหวานฉ่ำเย็นชื่นใจเสิร์ฟทานพร้อมกับไอศครีมรสถั่วนะครับตบท้ายก็อิ่มอร่อยที่บ้านถั่วเย็นได้ครบ ถ้วนทั้งเครื่องดื่มอาหารและของหวานครับผมน้องพลอย
ค่ะและไม่ทราบว่าพี่เก๋เนี่ยมีอะไรจะมอบพิเศษให้กับเพื่อนสมาชิกหรือว่าผู้ที่กำลังชมรายการอยู่บ้างคะ
ครับแน่นอนครับเชิญชวนนะครับมาที่บ้านถั่วเย็นเรา มีส่วนลดพิเศษนะครับท่านผู้ชมนะครับที่รู้จักร้านบ้านถั่วเย็นผ่านทางรายการหัวหินเคเบิลทีวีครับ
ค่ะท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากอิ่มอร่อยและสุขภาพดี มาได้ที่ริมถนนแนบเคหะซอยหัวหิน 51 วันนี้พลอยและพี่เก๋ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า กลุ่มอาชีพเกลือทะเลกังหันทองอยู่ที่จังหวัดใด 1. จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 2. จังหวัดเพชรบุรี พิมพ์ HH เว้นวรรคตามด้วยตัวเลขคำตอบ แล้วส่งมาที่ 4642266 ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันอาทิตย์หลังรายการ ของรางวัลเสื้อกันหนาวจี้อันตึงซุปเปอร์มาร์เก็ต 2 รางวัล
ขอขอบคุณ